สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Follow Me by Dr. Lyn กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปที่ Koh Kood และผู้ร่วมชะตากรรมในทริปนี้กับเรานะคะ มีน้องโดนัท น้องอาร์ต และก็ชีลาค่ะ หลังจากที่ทรมานทรกรรมในการนั่งสปีดโบ๊ทมา1ชั่วโมง สุดท้ายพวกเราก็ถึง Koh Kood กันแล้วนะคะ ในทริปนี้พวกเราเลือกพักกันที่เกาะกูดรีสอร์ท3วัน2คืน ที่พักของเกาะกูดรีสอร์ทจะแบ่งบ้านเป็นหลังๆค่ะ ใน1หลังจะมี1ห้องนอน1ห้องน้ำมีที่นั่งเล่นหน้าบ้านแบบนี้นะคะ มาดูภายในห้องกันดีกว่าค่ะ
ทรงแต่งตัว
อ๋อ
แต่
โอ้ ห้องน้ำกว้างมาก เอ
หอมมากเลย้อ่ะ
ยหอมเนาะ หอมแบบหอมหอมกลิ่นประมาณแบบป่าป่าสมุนไพร
เออ
น่ารักมาก กิจกรรมแรกที่เราจะไปทำนั่นก็คือ
แซวมันสาวซ้ำเจอ ไปพายเรือคายัก
ใช่ เรากำลังจะไปที่ไหนก่อนนะ
แมงกรูฟคาเฟ่
รีสอร์ทหรือคาเฟ่
แมงกรูฟรีสอร์ทเออ
อะไรสักอย่างเออนั่นแหละ <laughs> เราจะไปเช่าเรือคายักแล้วเราก็จะพายเรือ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกของหลินใช่ไม่เคยเลย
สวยละ
อันนี้คือครั้งแรกของออฟไหม
ไม่ค่ะ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
หลายครั้งแล้วค่ะ
มันยากไหมอะพายเรือ
ไม่ยากก็แค่พายไปแต่ต้องคุยกันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นวงกลม
โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ออฟด้วยเพราะว่าต้องเป็น
เฮ้ย
the แบก
สวยแล้ว สวยแล้ว
แล้วกิจกรรมวันนี้ไปคาเฟ่พายเรือเสร็จเราไปไหนต่อนะ
เสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่ที่พักเกาะกูดรีสอร์ทแล้วเราก็จะมาชิลกับบรรยากาศสวยงามของพระอาทิตย์ยามเย็น
อืม
เพราะว่าที่ The Deck Bar ที่เกาะกูดรีสอร์ทเนี่ยถือว่าเป็นจุด Sunset View ที่สวยที่สุดของเกาะ เราว่าเห็นอยู่ตรงหน้าเราเลยแล้วมันต้องขยับตูดออกไปไหน
ใช่
อุ๊ย มาแล้ว
อะไรค่ะ มีคนมารับเราแล้วค่ะ สวยรวย เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่น้ำตกคลองเจ้านะคะทุกคน กล้ามขึ้นแล้วค่ะ โอ้วิวสวยมากค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติ พายเรือคายักอะค่ะตามคลองมาเรื่อยๆทีเนี้ยเราก็จะมาสุดทางว่าสุดทางอะมันก็จะเป็นน้ำตกพอดีนะคะ พายเรือคายักออกมาจากคลองนะคะ พายออกมาเรื่อยๆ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 ตามคลองมานะคะ ต่อมาเราก็จะเจอว่า เราออกมาสู่ทะเลกันแล้วนะคะทุกคน นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนดูนี่นะคะ ดูพื้นทรายตรงที่เรานั่งอยู่นะคะ นี่ สวยมากๆเลย แล้วก็เม็ดทรายอ่ะคือ ละเอียดมาก ทุกคนดูความละเอียดของเม็ดทราย ละเอียดมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราพายเรือคายักกันจนเหนื่อย ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ พวกเรากลับมาทานอาหารเย็นกันที่เด็กบาร์ของเกาะกูดรีสอร์ท แล้วก็นั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน แล้วอยากจะบอกทุกคนว่า moment เนี้ยฟินสุดๆไปเลยค่ะ พวกเราโชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคืนแรกที่เราพักกันที่เกาะกูดรีสอร์ท มีโชว์ควงกระบองไฟให้พวกเราดูด้วยค่ะ เป็นบอยแบนด์ที่รูปหล่อที่สุด หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเราก็มานอนเล่นอยู่ริมทะเล ได้ยินเสียงคลื่นไปเรื่อยๆแบบนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาออกเดินทางเพื่อไปยังเป้าหมายแรกของเราในวันนี้กันค่ะ ตอนนี้เราจะไปน้ำตกคลองเจ้ากันอีกนะคะ เมื่อวานเราเป็นพายเรือไป แล้วก็ไปเหมือนตรงปลายน้ำตกเนี่ย ยังไม่ได้ค่อยเห็นน้ำตกเท่าไหร่ แต่วันนี้เรามาแบบใช้มอไซค์มาแล้วก็ เดินเข้าป่าแบบนี้นะคะ หลังจากที่น้องโดนัทและน้องอาร์ตไปนั่งให้น้ำตกตกใส่หัวเล่นแล้วนะคะ พวกเราก็ย้ายกันไปที่หาดคลองเจ้าค่ะ เป็นหาดทรายที่สวยมากเลย ก็คือ ร้อนเท้าจัง ต่อมาพวกเราก็ขึ้นสปีดโบ๊ทเพื่อที่จะไปดำน้ำกันค่ะทุกคน และในที่สุดพวกเราก็มาถึงจุดดำน้ำของเกาะแรดแล้วนะคะ เกาะแรด ฉันนะเกาะเธอ ไม่ใช่ ฉันนะเกาะเธอ เกาะแรดอะ สำหรับการดูปะการังที่บริเวณเกาะแรดแห่งนี้นะคะ เราสามารถทำได้ทั้งแบบ snorkeling และก็ free diving เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาดูปะการังที่จุดนี้นะคะ นอกจากจะได้เห็นปะการังที่สวยงามมากๆแล้วเพื่อนๆยังได้เห็นรูปปั้นน้องช้างน้องวัว แล้วก็สัตว์นานาชนิดอยู่ด้านล่างด้วยค่ะ สถานที่ต่อมาที่พี่คนขับเรือแนะนำให้พวกเรามาถ่ายรูปนะคะ เพราะหาดนี้สวยมากๆ นั่นก็คือหาดที่ติดกับคลองตาติ้นค่ะ ดูคือคนคือดูทุกคนจะต้องถ่ายให้นางดูความสวยต้องสวยขนาดไหน สวัสดี ผมอยู่ที่นี่มานานแล้ว และเกาะแห่งนี้ก็เป็นเกาะของผม ผมจะพาทุกคนเดินชมเกาะ ที่เกาะแห่งนี้มีต้นมะพร้าวเยอะแยะมากมาย ถ้าอยากกินก็ปีนขึ้นไปกินเอง เดินข้ามต้นไม้ที่ล้มมากว่า100 ปีไป แล้วคุณก็จะเห็นต้นไม้อีกเยอะเลย เช้านี้ออกมาเดินเล่นกับน้องหมา ชวนมาก็มา ใจง่ายมากๆ นี่นะคะทุกคน ว้าว อุ้ยสวยมาก มุ่งหน้าสู่สะพาน พอลอดสะพานข้างหน้าเข้าไปอ่ะ มันก็จะเป็นคลองเราจะลอดสะพานนั้นกันนะคะ เฮ้ยบรรยากาศดีมาก น้ำตรงนี้ค่อนข้างตื้น แต่ว่าเรือก็ยังไปได้เยอะนะคะ มาในนี้บรรยากาศมันชวนแบบ ขนหัวลุก <laughs> มันมืดเนาะ อันนี้ออกไปอ่ะมีแดดสวย
อยากไปไหนคะเดี๋ยวจะไปส่ง
น้ำใสมาก น้ำสีฟ้าแบบฟ้า
อุ้ย เรากำลังจะ
หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จแล้วสิ่งที่พวกเราจะทำต่อไปนะคะ นั่นก็คือจะไปดำน้ำดูปะการังบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทค่ะ แนวที่เราสามารถดำน้ำดูปะการังได้นะคะ ก็จะมีหาดทางขวาแล้วก็หาดทางด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปดำน้ำกันเลย
นี้นะคะชนเผ่านาวีกำลังนำทางดิฉันนะคะ เพื่อที่จะไปยังฝั่งนะคะ <laughs> นี่นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปนะคะ มีแต่เราสองคนอยู่กลางทะเล ชนเผ่าปลากำลังพาดิฉันมุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งนั้นนะคะส่วนดิฉันไม่ทำอะไรเลยนั่งเฉยๆแล้วก็ถ่ายวิดีโอเราอยู่กลางทะเลแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปตรงนั้นเพื่อดำน้ำดูปะการังนะคะ มาถึงฝั่งแล้วนะคะ <laughs> จอดอยู่ข้างโขดหิน และเพื่อนสาวของดิฉันก็ว่ายน้ำตามมา <laughs> จะลงดำน้ำตรงนี้นะคะทุกคน
ไปถึง แล้วก็ดำไปที่สะพานนั้นนะไปลอดใต้ข้างบน
หลังจากที่พวกเราดำน้ำดูปะการังกันจะเหนื่อยนะคะ พวกเราก็ต้องรีบกลับมาเช็คเอาท์ค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางออกจากเกาะกูดกันแล้วค่ะทุกคน มาเกาะกูดครั้งนี้เรารู้สึกประทับใจมากๆ เราบอกเลยนะคะว่ายังไงเราก็จะกลับมาที่เกาะกูดอีกครั้งแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม Follow Me by Dr. Lyn นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับทริปเกาะกูดของเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะ เราเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย ปุยปุย
1 2 3เย่นะ 1 2 3 ออกแนวทุลักทุเล